ในการทำหน้าที่ประธานอาเซียนปีนี้ สิงคโปร์เลือกใช้คำขวัญว่า Resilience and Innovation หรือความยืดหยุ่นและการมีนวัตกรรมนะครับ ซึ่งนี่ถือเป็นการเน้นย้ำนโยบายการพัฒนาประเทศให้กลายเป็นเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ซึ่งเป็นโครงการยุทธศาสตร์ระดับชาติของสิงคโปร์ได้เป็นอย่างดีครับ จากการจัดอันดับดัชนีชี้วัดความเป็นเมืองอัจฉริยะเมื่อช่วงต้นปีนี้ ปรากฏว่าสิงคโปร์ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองอัจฉริยะอันดับหนึ่งของโลกครับเนื่องจากมีความโดดเด่นทั้งในด้านการเข้าถึงบริการดิจิทัลของประชาชน การจัดการจราจร การบริการด้านสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ และการดูแลรักษาความปลอดภัยครับ เบื้องหลังความสำเร็จนี้อยู่ที่โครงการยุทธศาสตร์ระดับชาติของสิงคโปร์ที่มีชื่อว่า Smart Nation ที่ครอบคลุม 3 ภาคส่วน ได้แก่เศรษฐกิจ รัฐบาล และสังคม โดยเน้นตั้งแต่เรื่องการวิจัยและพัฒนา ธุรกิจสตาร์ทอัพ ความมั่นคงไซเบอร์ ไปจนถึงทักษะดิจิทัลของแรงงานครับ ทีนี้พอสิงคโปร์ได้เป็นประธานอาเซียนในปี 2561 สิงคโปร์จึงได้ผลักดันให้ความเป็นเมืองอัจฉริยะเกิดขึ้นทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนครับ โดยจัดตั้งเป็น asean Smart Cities Network ขึ้นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา และมี 26 เมืองเป็นเมืองนำร่องในการทำตามแผนพัฒนาระหว่างปี 2561 ถึงปี 2568 ครับ ดร.เติมศักดิ์เฉลิมพลานุภาพ นักวิจัยจากสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา yusof ishak หรือ iseas ประเทศสิงคโปร์ และอดีตผู้อำนวยการฝ่ายการเมืองและความมั่นคง สำนักเลขาธิการอาเซียนกล่าวว่า ในจำนวน 26 เมืองที่เข้าร่วม ASEAN Smart Cities Network มีเมืองจากประเทศไทยจำนวน 3 แห่งด้วยกันครับ ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนในอาเซียน สามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้มากขึ้น ในยุคแห่งข้อมูลข่าวสารนี้ครับ
สำหรับเมืองไทยเนี่ยเรามี 3 คือกรุงเทพชลบุรีและภูเก็ต จะเข้าร่วมใน Smart City Network เนี่ย Smart City เนี่ยก็คือการที่จะ พัฒนาเมือง ให้มีความทันสมัย พร้อมที่จะให้ประชาชนเนี่ย สามารถใช้ประโยชน์กับ ยุคข้อมูลข่าวสารยุคใหม่ ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างในการดำเนินชีวิตเนี่ยจะขึ้นอยู่กับข้อมูลข่าวสาร แต่ข้อสำคัญคือ เป็นการเตรียมให้มีการจัด ระบบ ข้อมูลข่าวสาร การจัดระบบป้องกัน การใช้ข้อมูลข่าวสารให้ปลอดภัย เพราะว่าในอนาคตเนี่ย พลังผลิตสำคัญ ในยุค Digital Revolution เนี่ยก็คือข้อมูลข่าวสาร
อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ
Of Thailand to the stage.
ว่าพอสิงคโปร์ไม่ได้ทำหน้าที่ประธานอาเซียนแล้ว
Your Excellency,
ยุทธศาสตร์หรือเครือ ข่ายเมืองอัจฉริยะอาเซียนจะหายไป
Excellency General Prayut Chan-o-cha. This formally
เพราะในพิธีรับมอบตำแหน่งประธานอาเซียน
symbolizes the handing over
นายกรัฐมนตรีของไทยได้ให้คำมั่นว่าไทยจะสาน ต่อประเด็นที่อาเซียนได้
Invite His Excellency General Prayut Chan-o-cha to deliver his remarks.
ให้ความสำคัญในปี นี้โดยเฉพาะเรื่องเครือข่ายเมือง
Your Excellency, please.
อัจฉริยะอาเซียน เพื่อสร้างความต่อเนื่องและให้เกิดผลอย่าง
Mr.
ยั่งยืนครับ
Chairman, Your Majesty,